ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจกตัวเกมฉลองหนึ่งร้อย sub ของผมนะครับ เป็นตัวเกมผมทำเองแหละ แต่ก็หา mod มาจากของเขานะครับ โอ้ตรงนี้อยู่สาธารณะ เอ พี เอส ตกจัด นะครับ skin แรกก็จะเป็น เอ้ย ของ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ อย่างแรกในตัวเกมนะครับ ก็จะเป็น mod skin ไอ ดี หนึ่งแปดเก้านะครับ ก็จะ skin แบบนี้เลยนะ ผมใช้อยู่ เอ้ยสคริปต์นี้ เอ้ยไม่ใช่สคริปต์ ตัวเกมนี้ผมยังลง mod ได้นิดเดียวอยู่เลย skin ต่อไปก็สองเก้าสี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะ skin แบบนี้นะครับ นี่เลยนะ เอ้ยเขา story กันอยู่ แล้วผมจะลง skin ของผู้หญิงด้วย หนึ่งหกเก้าใช่ไหม นี่ครับ skin ก็มีแค่สามตัวนี้นะ สาม สามตัวนี้แหละ แล้วก็อีก อีกอย่างหนึ่งของตัวเกมผมก็เดิน ท่าเดินนะครับ แล้วก็ท่าหยุมชุนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมี mod รถนะ mod เอ็น อาร์ จี กับ Bullet แล้วก็ แล้วก็ Infernax นะครับ มีเสียงรถด้วย เดี๋ยวผมจะไปนำไปดูรถนะ เดี๋ยวเขาอีกประเทศหนึ่งก่อน ประเทศนี้ผมไม่มีรถ ไปละ นี่นะครับ ผมก็มาอีกประเทศหนึ่งแล้วนะ เอ๊ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งของ mod ตัวเกมผมนะครับ ก็จะมี mod mod ภาพนะครับผม แล้วก็ลง mod ถนนไว้ด้วยนะ เดี๋ยวนำไปดูถนนนะ เดี๋ยวตัวแรกเลย รถผมนำเสนอคันแรกเลย อ้าว เดี๋ยวเซิร์ฟรีแป๊บนึงนะ มา ผมมาอีกประเทศละ ผมมาไอรอนแมน เมื่อกี้ประเทศนั้นมันเขารีนะครับ แล้วผมขี้เกียจรอ นี่ครับ รถตอนแรก คันแรกที่ผมจะนำเสนอเลย เอ็น อาร์ จี นะครับ อันนี้รอยผมลงเสียงมอสรถใหญ่แล้วมันรถสี่ล้ออะพวกอินโฟอะแล้วเสียงรถมอเตอร์ไซค์คันนี้มันหายนะ ผมเลยยังไม่ได้แก้เลย แล้วผมแจกไปแล้วแหละ ช่างมันนะครับ ถือว่าผิดพลาดกันได้นะครับ แต่ถ้านี่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็รถคันต่อไปนะครับ เอาให้แล้วผมจะใส่ข้อความทำไม รถคันต่อไปก็จะเป็นอินโฟนะครับผม นี่นะครับ แบบนี้เลยนะ อันนี้มันสีแดงนะเลยแบบ ฟังเสียงเอานะแป๊บนึงผมจะเงียบให้นี่ครับ เสียงของ Infernax ก็จะแบบนี้นะครับ ต่อไปก็อีกคันหนึ่งก็น่าจะเป็น Bullet อันนี้ต้องใช้ ไอ ดี หรือเปล่า ใช้ ไอ ดี ด้วย Bullet เลขอะไรนะ แป๊บนึง ผมดูเลข ไอ ดี Bullet แป๊บ แป๊บนึงครับผมดูเลข bullet แป๊บนึง ลืม bullet เลขอะไรวะ ลงมาแล้วก็ชอบลืม นี่ไง bullet ห้าสี่หนึ่ง ห้าสี่หนึ่งครับ นี่ครับ bullet ก็จะเป็นรถแลมโบนะโคตรเท่ อ่าแล้ว bullet เสียง bug ช่างมัน นี่นะครับ bullet จะได้แค่ มันจะมี bug เอ็น อาร์ จี กับ bullet นะครับ แล้วก็มีเสียงแถมรถคันอื่นด้วยนะ มันจะขึ้นบางคันนะ อย่างเช่น Turismo เนี่ย นี่ครับเสียง Turismo โคตรดุแต่ผมไม่ได้ลง mod รถนะ เอาไปลง mod เพิ่มเองกันได้นะครับแต่ของ Turismo นี่เสียงแบบใช้ได้เลย ก็ลิงก์ดาวน์โหลดก็ใต้คลิปนะครับผม ถ้าใครชอบตัวเกมผมจะทำมาแจก อี พี หน้าด้วยนะ ถ้าใครขอมาได้นะแบบอยากได้แบบไหนอะและเสียงแบบนี้ดุแล้ว แต่ผมไม่ได้ลงของ Turismo มา ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าใครลงไม่เป็นบอกผมนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนลงนะครับ ไปละ บ๊ายบาย